หล่อมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเฮีย
ครับผม
สวัสดีครับ FC เอกกี้ ซียู กลับมาพบมาเจอทุกท่าน มาที่ร้านแห่งนี้
ยังไงคุณนาย
เพื่อซื้อสิ่งนี้
ทุกครั้งที่เรามาร้านนี้น่ะ โอ้เป็นร้านประจำนะเนี่ย
ทุกครั้งเลยใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเพื่อนได้ดูคลิปเราหรือเปล่า ทุกครั้งเราก็จะไปมอบให้กับคนโน้นคนนี้ตลอด
ดู
น่าไปเล่นลิเกมากเลยหน้าตาคน
ขอเช็ดเท้าก่อน
เหรอหน้าตาเหมือนไปเล่นลิเกเหรอ
อุ้ย
เหมือนพระเอกลิเกบ่
ใช่หล่อนะหล่อ
ไอ้ยา
เฮ้ย
น้องปอนถึงก็ออกปาก
เก้าเก้าปอนดูเก้าด้วยนะ
บอลดู
ก่อนดูเก้า
ว่าเฮีย
ต้อง
ด้วยนะ
รอมา
บอกเก้าดูปอนด้วย
เนี่ยหล่อๆเลยนะ
ตานาย
มาดูซิอะไรกัน
ไปซื้ออะไรดิซื้ออะไร
ตา
มาดูเจ้าของร้านเฉย
เอารุ่นไหนเอารุ่นนี้บอกหรือเอารุ่น 500
อ๋อ น้องปอนบอกว่ามาดูเจ้าของร้าน
ๆใช่
เออ
อันนี้ราคา
แล้วก็กลับบ้านนอน
เก้าถือหน่อย
เดี๋ยวถามเพื่อนก่อน
<laughs>
เดี๋ยวเราจะถามเฮียว่า ราคา
เฮ้ยเรามาดูแถวเดิมอีกแล้วอ่ะ
ตา
โอ
มีงบเท่าไหร่แล้วตา
้
มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
เออ
ยังไม่รู้เลยนะว่าคืออะไรเนี่ยพามาเพื่อมารู้เนี่ย
เออ เรามาตาม
เราก็มาตามคุณนะ
เออ
พูดกันตรงๆ
อันนี้เช็คตัวบาทเนี่ย
ตัวนี้590ครับ
590
ถ้าสองคนไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ ตามข้างงบเราน้อยอ่ะ
อันนี้ดิ
เอาเท่างบเราพอ
เดี๋ยวตัวนี้ให้ก็ได้ตามไปช่วยคนเดียว
โอ้
โอ้ย
500แล้ว
ฮะ
ร้อยแล้วขอร้านนี้แล้ว
เพิ่นบอกว่าเพิ่นลดให้
จาก590เหลือ500 เป๊ะเหรอหรือยังไง
ถ้าไปทำบุญช่วยคน คนลดให้เลยเอาตัวนี้เลย
เอา
กำลังว่าจะถามว่าตัวนี้เท่าไหร่นะ
หล่อแล้วยังใจดีอีก
เออ เอาไปเลยเก้าเก้า
มี 399
เก้าขีดที่เก้า
เรามีงบ500ให้มันพอดีเลย
เดี๋ยว
พอดีเลยเหรอ
เป็นไงปอนเป็นไง
ลดให้ 500ถ้าเอาไปทำบุญ
โอ
ก็เขาหล่
เอ
้
อ
อเอา
เราก็จะไปมอบให้กับคนที่
งั้นก็โอเคเลยถ้างั้นก็
เอาเลยเราก็ต้องลีลาเราก็จัดการเลย
จัดเลยจัดเลย
ด้วยนะคะ
เอารุ่นนี้เลยครับผม
โอ้
แม่
เสียดายอยู่ไกลเกิน
เพราะว่าทางผู้ใหญ่ใจดีน่ะ
น้ำปอนชมยังได้ผลเลย
ไม่ใช่ใครคนไหน
ใช่ไหม
ใคร
ไม่วันนั้นเพิ่นก็ลดให้นะ
แล้วตลอดเลย
ใช่วันนั้นก็รถ
ไม่ถ้าทำบุญเพิ่นสายบุญอยู่แล้วร้านค้าแถวเนี้ยสายบุญทั้ง
ใช่
แม่แก
นั้นน่ะ
คือไม่ต้องไปไหนก็ได้ทำบุญ
ลดตลอดเลยตั้งแต่ซื้อไฟตัวโน่น
เลยไงไม่ต้องไปไหนไกล
โอเค เราก็ไม่มีใครอยากฟัง
ครับผม
อะไรนะยังไง
เราไม่มีอะไร
ร้านอะไรร้านอะไร
เรามาเถอะผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้
เอกกี้ร้านอะไร
ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า
โอ้โห สุดยอดเลย
ยอดเลย
ชื่อร้านเอามาดู นี่นะครับเป็นร้านที่ไม่มีชื่อนะ
ซับซิ นี่ ซับซิ
เดี๋ยว ไหน
นี่ไง
อ๋อนี่ไง นี่คือชื่อร้าน FC ทรัพย์สถิตการไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านทุกชนิดนะ
การไฟฟ้า
ใช่อยู่แถวแถวตรงข้ามเยื้องๆตลาดสดเทศบาลกุสุมาน
มีด้วยนะ
นะครับเป็นร้านใช้ ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
หลายอย่างนี้เหรอ โอ้มีทีวีด้วย
นี่
มีทีวีตู้เย็นพัดลมมีหมดแก๊สก็มี
ใช่ มีแฟนแล้วด้วย มีลูกแล้วด้วย
ไอ
ก้าวก็ทีบังเลย
้
นี้ได้เลยนะ
บอลทีบังน้ำเครื่องเลย
โดย
โดย
เดี๋ยวก้าวไปลาวเลย
มอบให้
จ้า
คนไหนเป็นพิเศษเรายินดีมารับนะ
คุ้มไหมเลย
นี่ฮะ FC ก็
แก้วเราต่อให้ได้ FC
ทีมงานมาเซอร์ไพรส์
มาทุกครั้งเรามาซื้อ
ยายนาง ด้วยการซื้อหม้อหุงข้าวให้นะครับ FC
ลมให้พี่อุทิศ แล้วก็วิทยุ
หม้อหุงข้าวราคา590 บาทเฮียเขา
นะครับ
ของร้านสุดหล่อ
ให้ลดให้500บาท
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาจจะจ่ายเงินเขาก่อน
เฮียเจ้าของร้าน
ไปกลับบ้านไม่ต้องจ่าย
โอนเด้อเฮียโอน
โอนครับ
เฮียโอนอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวสแกนจ่ายข้างใน
ครับผม
ค่ะ
ครับ 900 590
เชิญเรียนเชิญข้างใน
แกน
ครับผม
ไปสแกนจ่าย
จ่ายนะคะเนาะ
นี่ครับ
ครับ
เดี๋ยว500
500บาท
ลดให้90 บาทนะครับมีที่ไหน
นี่ฮะ FC ขอให้ค้าขายร่ำรวยเด้อเฮียเด้อสาธุสาธุอนุโมทนาบุญน้ำกัน
90 บาท
โอ้หน้าตาดีแล้วยังใจดี FC เอ้ย
น้ำ15ครับผม
โอ้โหสุดจริงอะไรจริง
ไม่แน่เพิ่นอาจจะเป็นนักร้องเก่าก็ได้
บ่
โอ้ยไม่ได้เป็น
คือเป็นหมอลำอยู่บ่นี่ครับ
บอครับ
บ่ครับ
ส่งคืออยู่เลยเนาะ
ส่งคือส่งคือ
โอ้โห
แต่มีแต่คนทัก
เออ
เดี๋ยวผมเอา
สงสัยต้องเป็นร้านประจำของใครคนใดคนหนึ่งแถวนี้แล้วล่ะครับ FC
ในทางเล่นด้วย
อะไร
<laughs> ก็เอา
ทุกครั้งที่เรามาซื้อร้านเนี้ยเพื่อนจะลดให้เพื่อนรู้ว่า
นี่
เอามาเป็น
เอาบินเก็บไว้เด้อบินอ่ะ
500บาทนะครับทรัพย์สถิตการไฟฟ้านี่
ไปเอาในตะกร้าให้เพื่อนไปติดตามเราหน่อย
FC
เข้าแล้วครับผม
นี่อ่ะ
ถือให้เข้าก่อน
ในตะกร้า
เข้าแล้วบ่ครับโอเคขอบคุณครับเอาฝากร้านไว้หน่อยนะครับเฮียฝากร้านไหม
ขอบคุณครับ ครับ
ฝากร้านเผื่อมี FC
ครับฝากร้านซ่อมสถิตการไฟฟ้าด้วยนะครับ อยู่ตรงข้ามตลาดสดอำเภอกุสุมาลย์ครับ
ครับผม
ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างเลยทั้งเตาแก๊สทั้งทีวีตู้เย็นอยากได้อะไรก็เข้ามาเลือกซื้อได้ครับผม
ครับผม ครับผม
หรือว่าอยู่ต่างประเทศจะโทรมาก็ได้นะครับส่งให้ฟรี
ได้ อ๋อส่งฟรี
ครับผม
โอเคโอเคครับผมขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ฝากช่อง
นี่ฮะ
YouTube ด้วยนะคะเฮีย
นี่
ค่ะ
มีหลายๆช่องนะครับ
ครับผม
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยไปด้วยกันครับผม
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับผมถ้ามีอะไรอีกจะกลับมาหาเฮียอีก
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
โอเค
ได้แล้ว FC ตอนนี้ก็ได้หม้อหุงข้าว ให้กับ ยายนางเนาะ ซึ่งก็ ยังไม่รู้เลยว่า FC ใจดีท่านชื่ออะไร
จะพูดหลายรอบพวกเจ้าก็ไม่ฟังกัน
เอ้าเหรอ
ใช่จะพูด
เอาพูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
ผมก็เลยพูดแต่เจ้า
ท่าน ชื่อว่าอะไรท่านชื่ออะไร
เราพูดกันสองคนครับ
เอามาเข้ามาฝนตกเข้ามาฝนตก
ร่มนี่
อยู่ในร่มสิ
พูดแต่กลางฝนล่ะ
เอา
ก็มีผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
คุณแม่วารุณี
คุณแม่วารุณี
ใช่
ครับผม
คนที่สนับสนุนเราบ่อยๆ
ครับ
นะฮะมอบหม้อหุงข้าวให้บอกว่าให้เอาขนาดเท่ากับของนายโพธิซื้อวันนั้นเลยนะ
อือฮึ
แต่ว่าราคามันอัน590เนาะ
อืม
ท่านเจ้าของร้านเฮียเจ้าของร้านลดให้เลย
โอ้โห สุดจริง
นะเห็นว่าเราไปทำบุญเนาะ
ช่วยคนใช่
เอาบินไทยเก็บ
เอาบินจ้าเจ๊จ้า
ก็
ไทยเก็บไว้
นี่ฮะ
แล้วก็
ดูว่า 500ถ้วนเนาะ
ได้มอบเงินอีก500 บาทช่วยค่าน้ำมัน นะฮะก็เติมไปแล้วหมดไปแล้ว500
เติมแล้วเมื่อกี้นี้
ครับ
เติมคันนี้ไปแล้วนี่คือ
ครับผมก็ขอบคุณคุณแม่วารุณีนะครับที่
ได้
เมตตาพวกเรามาตลอด
เมตตายายนางแล้วก็ ให้พวกเราได้เป็นสะพานบุญในการทำบุญให้กับคุณแม่วารุณีแล้วก็ขอให้ท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะพวกเรายินดีที่จะทำภารกิจไม่ว่าจะ ใครก็ตามนะครับ FC ท่านใดที่อยากช่วยเหลือคนเรายินดีเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็จะนำสิ่งที่ท่านต้องการเนี่ย ส่งถึงมือคนที่ท่าน
ค่ะเนาะเพิ่นให้งบเท่าไหร่เราก็คือจ่าย
จะช่วยถึงบ้าน นะครับ FC
เป๊ะเลยเนาะจริงๆมันเป๊ะหรอก
เท่านั้นเนาะ 500 เพิ่นให้
จริงๆราคาเนี่ย
มันเกินแต่ว่าเจ้าของร้านลดให้เรา
เกิน
อันนี้ดูท่าทางถึงกำไรเหมือนเขาจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่
90 บาท
ก็ทำบุญด้วยกันเนาะ
<laughs> ก็นั่นแห
ทำบุญ
ละเฮียเขาใจดีนะครับ แล้วก็
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ร้านแบบนี้เราก็ยินดีที่จะสนับสนุนด้วยเพราะว่า
วันนั้นเราก็มาซื้อพัดลมให้พี่อุทิศตรงนี้แหละวันนั้น
จิตใจดีนะครับทำบุญทำทาน
มันลดตลอดเลยนะ
ซื้อพัดลมแล้วก็ซื้
พัดลมเราก็ซื้อตรงนี้ให้กับอุทิศ
อตรงนี้พี่อุทิศแล้วก็ซื้อให้พี่ค่อยก็ซื้อตรงนี้วิทยุ
พัดลม วิทยุ แล้วก็ซื้อ ให้ยานางก็ซื้อตรงนี้เหรอ พัดลมที่ซื้อให้ยานางก็ซื้อตรงนี้เหรอ
ไอ้ยะ ก็
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ร้านนี้ประจำเลย
เจนางเราซื้อ
สวัสดีค่ะ
นู่นไม่ใช่เหรอกูบอกไม่ใช่เหรอ
ซื้อกดวันเฮา
เหรอไม่ใช่ซื้อตรงนี้เหรอ
ไปดีกว่า FC ก็ขอบคุณคุณแม่วารุณีนะครับ FC ทุกท่านนะฮะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางไปหา นะครับคุณยายนางกันแล้วนะครับ FC แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานพวกเราด้วยนะครับ ฝนฟ้า ถึงจะตกแค่ไหนนะครับเรา ไม่มีวันหยุดนะครับ การทำดีไม่มีจำกัดใน FC ทำได้ทุกที่ที่เราอยากทำทำอะไรก็ได้ ส่วนคลิปนี้นะครับ FC ยูก็จะเดินทางไปกับทีมงานแล้วก็ขอฝากคลิปไว้ที่นี้ก่อนดีกว่านะครับขอบคุณที่รับชมแล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงรับวัน
ไป ออกดิ
ที่ฝนตกด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวถ้าเจ้าก้อน ไปทางไหน